ข้อมูลประวัติเจ้าด็อกเตอร์จากซุ้มเอกมงคลสังกัดซุปเปอร์เจียง เจ้าด็อกเตอร์เป็นไก่ทางทีมงานเสี่ยเบิร์ด ส.มีสุวรรณได้นำเข้ามา ทางทีมงานน้าอ้วนจึงได้สู่ขอทางเสี่ยเบิร์ดมาในค่าตัว 300K ทางทีมงานน้าอ้วนจึงได้นำมาเลี้ยงฝึกซ้อมทำเนื้อตัวเพื่อติดมัดจำในไฟต์นี้ สถิติทั้งหมดเจ้าด็อกเตอร์ผ่านมาแล้ว 6 เที่ยว อายุประมาณ 13-15 เดือน เรื่องเบอร์แข้งฝีไม้ลายมือนี้ไม่ต้องพูดถึง ผ่านสายตาน้าอ้วนได้นั้นต้องมีดีแน่นอน นี่คือข้อมูลเบื้องต้นสำหรับเจ้าด็อกเตอร์จากซุ้มเอกมงคลสังกัดซุปเปอร์เจียง ห้ามพลาดสนุกแน่นอน เสาร์ที่ 29 นี้ พบกันสนามไก่ทองอินเตอร์ ข้อมูลประวัติเจ้าเพชรเสมาจากซุ้มฟาร์ม 111 นำโดยเจ๊ก๊อฟ เฮียศักดิ์ เฮียศักดิ์ได้เห็นเจ้าเพชรเสมาครั้งแรกเมื่อตอนที่ทางลูกน้องได้นำเจ้าเพชรเสมามาชนที่ฟาร์มของเฮียศักดิ์ เจ้าเพชรเสมาได้โชว์ฝีไม้ลายมือจนคู่ต่อสู้ตุยไป ทางเฮียศักดิ์ชอบจึงได้ขอซื้อไว้ในค่าตัว 30K เจ้าเพชรเสมาหลังจากมาอยู่กับทางเฮียศักดิ์ก็ได้ไล่แข้งในสนามป่าและได้ติดชนไฟล้านที่สนามไก่ทองอินเตอร์ เมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจอกับทางเอ็มเจริญยนต์ เจ้าเพชรเสมาก็เก็บชัยชนะมา 1.1M หลังจากชนะไฟนั้น เฮียศักดิ์ก็ได้เลี้ยงทำเนื้อทำตัว จนมาติดไฟนี้กับทางเอกมงคล นำโดยน้าอ้วนนั่นเอง ไฟนี้จะพบกันกับเจ้าด็อกเตอร์ที่สนามไก่ทองอินเตอร์ วันเสาร์ที่ 29 นี้ เป็นคู่ที่น่าจับตามองมาก ห้ามพลาดสนุกแน่นอนสำหรับช่องทางการรับชม กดลิงก์ที่หน้าช่องหรือ @sor-m ทางเรามีข้อมูลข่าวสาร คอยอัปเดตตลอด 24 ชั่วโมง แล้วพบกัน
เป็นอะไรครับ
ตอนแรกว่าจะเป็นเป็ด แต่ผมเป็นแชมป์
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่าง bad